บ้านสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล ลักษณะบ้านเป็นโครงสร้างเหล็ก ตัวบ้านออกแบบยกพื้นสูง ให้พื้นที่ใต้ถุนที่ปลอดโปร่ง ช่วยให้ลมโกรก การตกแต่งบ้าน ผนังภายนอก เลือกใช้ไม้ธรรมชาติ จึงให้โทนสีน้ำตาลที่ให้บรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลาย ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและร่มรื่น จากมุมนี้จะสามารถสังเกตเห็นโครงสร้างเหล็กของบ้านได้อย่างชัดเจน ถึงแม้จะมีขนาดของโครงสร้างที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็แข็งแรง เพียงพอที่จะรับน้ำหนักบ้านไม้ได้อย่างพอดี ฐานของบ้านเทพื้นด้วยคอนกรีต เพื่อเสริมฐานรากให้แข็งแรงมั่นคง พร้อมกับตกแต่งด้วยระแนงไม้ธรรมชาติ ที่ผสานไปกับเพดานไม้ได้อย่างลงตัว พื้นที่บางส่วนถูกเทด้วยกรวดแม่น้ำ ตกแต่งด้วยท่อนซุงขนาดใหญ่สำหรับใช้เป็นเก้าอี้สำหรับนั่งพักผ่อน ระเบียงบ้านชั้นบนออกแบบด้วยงานไม้ทั้งหมด ตัวระเบียงมีขนาดกว้างขวางและเปิดโล่ง ด้านบนตกแต่งด้วยระแนงไม้ แวดล้อมด้วยวิวธรรมชาติแบบพาโนรามา ห้องนอนออกแบบโปร่งสบาย ด้วยผนังกระจกใสบานใหญ่ จึงให้มุมมองภายนอกได้อย่างกว้างขวาง เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ตกแต่ง เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์รูปทรงเรียบง่าย ให้ความสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนได้เป็นอย่างดี ห้องรับประทานอาหารถูกจัดให้อยู่ใกล้กับระเบียง ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงามสดชื่น ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร เลือกใช้โต๊ะไม้เนื้ออ่อน ดีไซน์สวยงาม ห้องครัวออกแบบในสไตล์โมเดิร์น ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวแบบติดผนัง และมินิบาร์ จึงช่วยให้การทำอาหารสะดวกสบายและสนุกสนาน ห้องน้ำยังคงการออกแบบที่เน้นความโปร่งสบาย สามารถรับวิวธรรมชาติภายนอกได้อย่างผ่อนคลาย เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องน้ำเลือกใช้งานไม้ที่ให้ความสวยงามอบอุ่น